สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ โอเควันนี้เราก็ มาอยู่ที่ บ้านนะฮะบ้านหลังใหม่นะฮะโครงการ
แม่ฝาดได้ไหมอ่ะ
เวนิวเวสเกตแต่ก็
เนี่ย อยากไปจับไหม
เดี๋ยวมาเดินดูกันดีกว่านะฮะนี่ก็คือ ห้องอะไร ห้องอะไรลูกตรงนี้
ห้องคอม
ห้องคอมไม่ใช่
ห้องนั่งเล่น ห้องทีวี
ห้องทีวีเหรอแล้วโซฟาอยู่ตรงไหนอะลูก
ห้องนั่งเล่นมาโซฟาอยู่นี่
ไม่ใช่โซฟาอยู่ตรงนี้เราก็ต้องนั่งตรงนี้ไง แล้วติดทีวีตรงนี้ไง ใช่ไหม
มันมีอันนี้ไง
เออก็เนี่ยติดทีวีแต่ปุ๊บก็หนูจะเอาโต๊ะไว้ตรงไหนโต๊ะกินข้าวอ่ะ
ไม่ ตรงนี้ไหมจะได้เย็นๆแต่มันวันหนาวแข็งด้วย
แข็งเลยเหรอ เออไงก็เป็นโต๊ะกินข้าวตอนแรกก็จะทำเป็นห้องทำงานนะห้องนี้
ไม่ใหญ่อะ
แต่ว่าเดี๋ยวน่าจะเป็นโต๊ะกินข้าวแหละ โอเคก็อันนี้ก็ห้องน้ำ ปกติใหญ่มาก นะเดี๋ยวห้องน้ำนี้เราก็จะเป็นให้เป็นห้องน้ำแมวนะฮะคนจะไม่ใช้ นะฮะ ใช่ไหมลูก
เอาอันนี้ถ้านั้นทำไมเราอยู่นี่ดีกว่าพอดี
วันนี้ใช่ไหม
ใช่
โอเคพูดอะไรเนี่ย โอเคครับทุกคน อันนี้ก็ ห้องครัว นะอันนี้ก็ เดี๋ยว ก็ built-in ไปแล้วรอมาติดตั้งนะฮะเดี๋ยวมาติดตั้งเสร็จแล้วก็เดี๋ยวถ่ายอีกรอบหนึ่งแล้วกัน มาต่อนะฮะ เมื่อกี้ ช่างกล้องกดผิดนะอันนี้ก็จะเป็นนี่เดี๋ยวผมจะบอกอะไรให้ฟังอันนี้นะดูเลยนี่ห้องแมวนะฮะ นี่คือห้องแมว
เอา
ห้องไปเลี้ยงแมวเดี๋ยวก็ติดประตูหัวท้ายโอเคก็อันนี้ก็ ในบ้านนะ คราวนี้ก็ เอาเข้ามาเอามากันมา
<laughs>
ต่อไปเราไปดูข้างบนกันดีกว่าลูก เปิดหน้าข้างบนนะเปิดไฟตรงนี้กด โอเค แต่ดูข้างบนกันนะ โอเคนี่ก็ข้างบนก็มีแค่นี้เนาะเล็กๆมาดูอันนี้กันดีกว่าฮะ อันนี้ไม่รู้เป็นห้องใครห้องใครอ่ะ ห้องหนูเหรอ ทำไมหนูต้องบังหน้าด้วยเหรอลูกหนูไม่ชอบให้ใครเห็นเหรอ นั่นก็เป็นห้องพิตตี้นะฮะ
อันนี้ห้องหนู
ติดแอร์ ฮะ อันนี้ห้องใครอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อ้าว นุ่นแอปบอกอยู่ห้องโน้นนี่คือห้องแอปนะ มาถึง
ไม่เอาดีกว่าเอาห้องนู้น
อ้าวเอาห้องนี้เหรอ
ค่ะ
มีห้องแอปใช่ไหม
ได้ฉันเป็ดตัวนี้
แต่พ่อทำตู้เสื้อผ้าสูงสุดโน่นให้เลย
ไอ้ตัวนี้เหรอ
แล้วก็เป็นที่นอนตรงนี้
แล้วที่นอน
แล้วก็ติดทีวีตรงนี้
แล้วทำไมอันนี้เปิดไม่ได้อะ
เปิดได้ดิ หนูเปิดดิกดลง ตู้เข้าห้องน้ำไม่ได้แล้วมันเปิดไม่เป็น ห้องน้ำข้างบนมันใหญ่อยู่เนี่ย นี่ห้องน้ำใครกันเนี่ย
ไม่รู้อะ
เจ้าของหนูของพิตตี้อ่ะ แล้วมีต้องติดน้ำอุ่นเอาไหม ทำไมอ่ะ
ชอบร้านอื่น
มันชอบน้ำอุ่นใช่ปะ
ใช่
โอ้โหมีกระจกนี่มันมองเห็นแล้วใช่ไหมลูก
ใช่ ไม่มองไม่เห็นหนูต้องแยกขา
ใช่ไหม คราวนี้ก็มาดูห้อง ของผมนะครับ เป็นไงก็ แอร์เรียบร้อยผ้าม่านมาติด วันที่3นัดวันที่3ใช่ปะ ก็เดี๋ยวนี้จะเป็นเตียง แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น walk-in closet นะฮะมาดู walk-in closet หน่อย นี่ก็จะเป็น walk-in closet น่าจะอีกสักพักหนึ่งน่าจะติดตั้งเสร็จ ก็มีห้องน้ำในตัว นะครับ
แล้ว
แต่ห้องน้ำเล็กที่สุดเลยห้องนี้เป็นห้องที่ห้องน้ำเล็กมาก
ก็ห้องน้ำพ่อไง
ใช่ ห้องน้ำเล็กมาก ช่องเราก็จะเป็นรีวิวกันตอนกลางคืนนะฮะกลางวันทำงานไม่มีเวลา ก็ เดี๋ยว กระจกเขาก็จะมาแก้ให้นะที่เป็นรอย อันนี้ก็ดีขึ้นแล้ว ก็ถือว่าโอเค โอเคมากที่นี่ก็คือโครงการ Venue Westgate
Okay.
นะฮะบางใหญ่นะฮะของ SC Asset นะฮะแบรนด์นี้เชื่อถือได้ เป็นไงบ้างลูก พิตตี้มาที่มาครับ โอ้ยนอนทับสาว แล้วจะมาอยู่เมื่อไหร่ดี
มันฟินไหม
มาอยู่เมื่อไหร่ดี
24
24เลยเหรอ ฮะ
24
แอปว่าไงมาอยู่เมื่อไหร่
แต่ว่าน่าจะ24
24เหรอ
24 ชั่วโมง
โอเคเดี๋ยวมาดูนอกบ้านก่อนนะนี่ตั้งมา20นะเนี่ย22
ไปนี่ไง
ที่นี่ก็มีการขโมยทั้งหลังนะฮะ สัญญาการขโมยทั้งหลัง
คืออะไรอ่ะ คืออะไร
สัญญาการขโมยลูก
ขโมยเหรอ
ต้องติดเน็ตก่อนถึงจะใช้ฟังก์ชันนี้ได้ นะ แอปนี่มันเป็นยูทูบเบอร์นะแอปเนี่ย อันนี้ก็ที่จอดรถ
ไม่ใช่ขัน
นะฮะจอดได้2คัน แล้วก็เดี๋ยว
ไม่ใช่
เราก็จะติดประตูรีโมทด้วยเพราะว่า พอจอดรถแล้ว ออกไม่ได้นะฮะเบียด รถกระบะมันค่อนข้างยาว ก็มีพื้นที่ รอบบ้าน มาพามาดูแค่นี้ก่อนละกันแล้วเดี๋ยวเมื่อเฟอร์นิเจอร์ครบอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะฮะบ๊ายบาย
Okay.
อ่ะบ๊ายบายแล้ว โอเคบ๊ายบายสวัสดีครับโอเค